สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาไปเที่ยวเกาะกูดจังหวัดตราดกันนะคะ ตามมาเลยค่ะ บริเวณนี้คือท่าเรือแหลมศอก ซึ่งเราจะลงเรือไปเกาะกูดกันที่นี่นะคะ เราจองที่พักของกัปตันฮุครีสอร์ทไว้ค่ะ
อืม
บริเวณนี้จะเป็นที่พักให้ลูกค้าของรีสอร์ทได้นั่งพักผ่อนก่อนที่จะลงเรือค่ะ ซึ่งมีกาแฟโอวัลตินและน้ำเปล่าขนมเล็กๆน้อยๆไว้ต้อนรับลูกค้าด้วยค่ะ ก่อนที่จะลงเรือมาเดินชมธรรมชาติรอบๆบริเวณนี้กันก่อนค่ะ เห็นมีสะพานยื่นออกไปสู่ทะเล ไปเดินชมกันหน่อยค่ะ บริเวณสะพานนี้แหละค่ะ ที่เรือจะมารับเราไปยังเกาะกูด ได้เวลาลงเรือแล้วค่ะ เกาะกูดหน้าตาจะเป็นยังไงเนาะ